รู้ลึกรู้จริงแม่นยำกับผมอาจารย์กฤษณะภูสิทธิ์อุดมนะครับในคลิปนี้จะเป็นการดูดวงประจำเดือนมีนาคมสองห้าหกแปดนะครับเรียกว่าเป็นเดือนที่สามของปีสองห้าหกแปดแล้วนะครับถือว่าเป็นเดือนที่มีความพิเศษมากๆเลยก็คือจะเป็นเดือนที่มีการเปลี่ยนปีนักษัตริย์นะครับเป็นปีมะเสงโดยสมบูรณ์นะในคติทางโหราศาสตร์เลยทีเดียวนะครับหลายคนเนี่ยอาจจะมีการงงกันได้นะว่าเอ๊ะมันเปลี่ยนปีตั้งแต่หนึ่งมกราแล้วไม่ใช่เหรอนะครับก็คืออย่างนี้มันขึ้นอยู่กับกรอบความเชื่อหรือกรอบที่เราจะใช้เครื่องมือวัดนะว่าเราวัดกันแบบไหนบางคนถ้าวัดด้วยคติจีนนะก็จะเปลี่ยนกันในวันตรุษจีนถือเป็นวันขึ้นปีใหม่ก็เปลี่ยนปีนักษัตริย์ไปนะครับถ้าเป็นแบบไทยๆก็ต้องรอสิบหกเมษายนสองห้าหกแปดนะก็ถือว่าเป็นวันขึ้นปีใหม่ไทยอย่างนี้นะแต่ถ้าเป็นคติทางโหราศาสตร์เนี่ยนะครับก็คือจะเปลี่ยนเป็นปีมะเสงโดยสมบูรณ์เนี่ยคือวันที่ขึ้นหนึ่งค่ำเดือนห้าก็คือวันที่ยี่สิบเก้ามีนาคมนั่นเองนะครับซึ่งในประเทศไทยเองเนี่ยนะครับก็ถือว่ามีประเพณีนิยมนะตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาเลยในราชสำนักเนี่ยก็จะมีพิธีสำคัญที่เรียกว่าพิธีสัมพัทชรชินนะครับพิธีนี้เนี่ยก็จะเป็นการสวดสะเดาะเคราะห์ตัดเคราะห์ตัดปีจะมีการสวดบทสะเดาะเคราะห์ตัดเคราะห์ตัดปีเลยมีบทอาตานาตยปริตนะสวดกันมียิงสลุดทั่วเมืองเลยและและพอวันถัดมาคือขึ้นหนึ่งค่ำเดือนห้าเนี่ยก็ถือเป็นวันขึ้นปีใหม่เป็นวันเปลี่ยนปีนักษัตริย์อย่างเงี้ยนะครับซึ่งในปีนี้นะครับวันเปลี่ยนปีนักษัตริย์จะตรงกับวันที่ยี่สิบเก้ามีนาคม วันสวดสะเดาะเคราะห์ตัดปีจะตรงกับวันที่ยี่สิบแปดมีนาคมตรงนี้นะอาจารย์ก็จะมีการสวดสะเดาะเคราะห์ตัดปีเนี่ยนะครับในวันที่ยี่สิบแปดมีนาคมแบบออนไลน์ใครที่สนใจนะอยากมาร่วมพิธีสวดตัดเคราะห์ตัดปีกันนะครับสามารถคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปนี้นะครับจะมีกลุ่ม Open Chat ที่เขียนว่าพูดคุยกับอาจารย์สามารถคลิกที่ลิงก์เข้ามาในกลุ่มได้แล้วเดี๋ยวจะมีการทำพิธีแบบออนไลน์พร้อมๆกันนะครับสะเดาะเคราะห์ตัดเคราะห์ตัดปีนะครับในวันที่ยี่สิบแปดมีนาคมในวันที่ยี่สิบเก้านะครับก็จะมีพิธีจุดเทียนชัยให้เป็นมงคลกับตนเองและทำพิธีขอพรเรื่องการเงินโดยเฉพาะด้วยนะในวันที่ยี่สิบเก้านะครับฉะนั้นถ้าใครสนใจอยากสวดสะเดาะเคราะห์ตัดเคราะห์ตัดปีนะหรือจุดเทียนชัยพร้อมกับอาจารย์แบบออนไลน์ก็สามารถคลิกที่ลิงก์เข้ามาในกลุ่มได้นะครับลัคนาพฤษภมีนาคมสองห้าหกแปดนะครับชาวลัคนาพฤษภเนี่ยดาวประจำตัวก็คือดาวศุกร์นะครับตอนนี้ดาวศุกร์โคจรได้ตำแหน่งเป็นถึงมหาอุดเลยมหาอุดในทางโหราศาสตร์เนี่ยหมายถึงจุดที่สว่างที่สุดของดวงชะตานะเชื่อว่าจะมีโอกาสดีๆมากมายให้กับชาวลัคนาพฤษภนะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานเรื่องการเงินความสำเร็จต่างๆนะครับโดดเด่นทีเดียวโดยเฉพาะในเดือนมีนานี้เนี่ยตั้งแต่ช่วงกลางเดือนเป็นต้นไปนะมันอาจจะมีการปรับเปลี่ยนอะไรบางอย่างนะครับก็ให้ชาวลัคนาพฤษภทุกคนเนี่ยนะครับมีความรอบคอบมีความชัดเจนในทุกๆเรื่องนะครับอย่ารีบร้อนอย่าใจร้อนก็จะส่งผลดีในอนาคตอย่างแน่นอนนะ ตลอดทั้งเดือนมีนาคมนี้นะครับดาวอังคารโคจรมน คำว่ามนในทางโหราศาสตร์หมายถึงหยุดนิ่งแต่ดาวจริงๆไม่ได้หยุดนิ่งนะครับในทางโหราศาสตร์ก็คือดาวเนี่ยเขาเคลื่อนที่ไปอยู่ที่จุดที่ไกลที่สุดนะแล้วเราเป็นจุดสังเกตมองจากบนโลกก็เลยมองอัตราสัมพัทธ์เหมือนกับดาวดวงนั้นหยุดนิ่งนะเพราะดาวจริงๆหยุดนิ่งไม่ได้นะครับแต่อันนี้เป็นทางโหราศาสตร์ฉะนั้นพอดาวอังคารหยุดนิ่งเนี่ยนะใครที่เป็นนักธุรกิจทำธุรกิจการค้าการเจรจาพวกนี้นะครับมันอาจจะมีการชะงักงันไปบ้างนะบางคนต้องรอคอยเงินกู้บางคนรอคอยการเซ็นสัญญาบางคนรอคอยงานอะไรอย่างนี้นะก็ให้ใช้วิธีเร่งติดตามไปทวงถามไปสอบถามโทรไปถามอย่างนี้นะครับก็จะเกิดผลดีในไม่ช้านะ สิบมีนาคมดาวพุธเริ่มเดินถอยหลังนะดาวพุธเนี่ยเป็นตัวแทนของการสื่อสารของการเจรจาเลยนะอย่างที่อาจารย์บอกไปเนี่ยตั้งแต่ต้นเดือนถึงกลางเดือนมันจะอืดๆหน่อยนะฉะนั้นพอดาวพุธเป็นตัวแทนของการสื่อสารของการเจรจาเริ่มเดินถอยหลังอีกนะมันก็จะทำให้แผนการหรือสิ่งที่ตกลงหรืออะไรที่เราไปวางแผนไว้แล้วพวกนี้มันอาจจะล่าช้านะครับฉะนั้นการล่าช้าไม่ใช่ว่าไม่ดีนะให้ชาวลัคนาพฤษภไปคิดทบทวนแผนต่างๆไปวางแผนนะอาจจะพบช่องโหว่ก็ได้อาจจะเจอจุดอะไรที่มันยังไม่ค่อยดีเราก็ไปแก้ไขมันปรับเปลี่ยนให้มันมั่นคงให้มันดีที่สุด ร้อยเปอร์เซ็นต์ และดาวพุธเนี่ยนะครับเขาจะเดินถอยหลังไปเรื่อยๆนะจนถึงวันที่สิบหกเนี่ยก็จะข้ามราศีข้ามราศีไปอยู่ที่เรือนการงานนะตั้งแต่วันที่สิบหกเนี่ยฉะนั้นทำอะไรก็อย่ารีบร้อนนะอย่ารีบร้อนต้องรัดกุมวางแผนให้ดีอุดช่องโหว่ทุกช่องโหว่ไม่งั้นเนี่ยถ้าเรารีบร้อนนะวางแผนไม่ดีในช่วงที่ดาวพุธตัวแทนของการสื่อสารการเจรจาเดินวิปริตอย่างนี้นะครับมันอาจจะเกิดความผิดพลาดเสียหายได้นะ
ถอดรหัสชีวิตดวงชะตาฟ้าลิขิตเปิดแผนที่กรรมวิเคราะห์ดวงให้ถูกโฉลกใครเคยเป็นแบบนี้บ้าง ขยันเท่าไหร่เงินเดือนก็ไม่ขึ้นอยากขายที่ขายบ้านเท่าไหร่ขายหลายปีก็ขายไม่ได้ค้าขายไม่ดีฝืดเคืองมีแต่ทุนจมและอีกหลายคนที่ขยันสิบปีก็ไม่รวยสักทีรู้สึกแบกภาระรู้สึกเหนื่อยกับการทำงาน ทำมากได้น้อยขาดผู้อุปถัมภ์ขาดตัวช่วย มาวิเคราะห์เจาะลึกดวงชะตากับอาจารย์กฤษณะแบบรู้ลึกรู้จริงแม่นยำเพื่อค้นหาอุปสรรคต่างๆตัวที่ขัดขวางและทำพิธีขอขมากรรมขออโหสิกรรมค้นหาบุญกุศลหนุนนำตัวเองพรสวรรค์ที่ติดตัวเบิกบุญหาตัวช่วยมาสนับสนุนวิเคราะห์โฉลกที่ถูกต้อง เพื่อส่งเสริมหนุนดวงชะตาให้รุ่งเรือง รุ่งโรจน์ได้อย่างรวดเร็ว รู้ก่อนแก้ไขก่อนทุกจังหวะเวลาของชีวิต อย่ารอช้าตรวจสุขภาพดวงประจำปีกับอาจารย์กฤษณะ เสริมดวงอย่างไรให้เจริญรุ่งเรืองอย่างรวดเร็ว จองคิวด่วนที่ Line at Open Down
สิบสี่ มีนาคมจะมีดาวสองดวงนะครับที่มีการเปลี่ยนแปลงดวงแรกก็คือดาวอาทิตย์ ดาวอาทิตย์เนี่ยเป็นต้นกำเนิดของชีวิตเป็นดวงดาวที่จะชาร์จพลังให้กับดวงชะตานะจะมีการย้ายราศีในการย้ายครั้งนี้ถือว่าดีมากเลยตั้งแต่วันที่สิบสี่เป็นต้นไปเนี่ยนะดาวอาทิตย์จะย้ายออกจากตำแหน่งที่ไม่มั่นคงนะไปสู่ตำแหน่งที่มั่นคงขึ้นมีกำลังมากขึ้นไปชาร์จพลังให้ผู้อื่นได้ดีขึ้นก็คือตำแหน่งอุจจวิราชจะมีแสงสว่างมากขึ้นในดวงชะตาเลยมีความสำเร็จมีความรุ่งเรืองนะฉะนั้นหลังวันที่สิบสี่มีนาเป็นต้นไปเนี่ยนะมันก็จะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นมีความสบายใจมากขึ้นนะและในวันเดียวกันนี้นะครับสิบสี่มีนาคมเนี่ยดาวประจำตัวก็จะเริ่มเดินถอยหลังอีกพอดาวประจำตัวคือดาวศุกร์เดินถอยหลังเนี่ยนะตรงเนี้ยจะทำให้ชาวลัคนาพฤษภเนี่ย ใจไปไวกว่าแสงเลยอาจจะทำให้แบบคิดมากคิดกังวลใจร้อนทำอะไรยังไม่ได้ดังใจนะต้องรอคอยต้องอดทนนะฉะนั้นชาวลัคนาพฤษภนะต้องวางแผนให้ดีต้องรอคอยต้องอดทนนะอย่ารีบร้อนถ้ารีบร้อนแล้วมันจะเสียหายนะครับ ช่วงปลายเดือนนะเป็นข่าวดี ยี่สิบแปด มีนาคมดาวเกตจะมีการย้ายราศีนะครับดาวเกตเนี่ยก็เป็นตัวแทนของสิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นตัวแทนจิตญาณต่างๆนะจะมีการย้ายราศีเข้าสู่เรือนพันธุพันธุก็หมายถึงหน้าที่หมายถึงบ้านรถหมายถึงทรัพย์ไปกระตุ้นอยู่ตรงนี้นะพอไปกระตุ้นตรงนี้และในวันที่ยี่สิบแปดนี้เป็นวันสิ้นสุดปีนักษัตริย์ตามโหราศาสตร์ด้วยก็จะมีมิตรสหายมาช่วยเหลือนะมีกัลยาณมิตรเกื้อกูลให้สบายใจมากขึ้นนะบางคนมีปัญหาสุขภาพมาปัญหาสุขภาพก็จะคลี่คลายไปได้อีกนะครับท่านใดที่อยากเสริมดวงนะครับสะเดาะเคราะห์ตัดปีกับอาจารย์แบบออนไลน์นะสามารถเข้ามาร่วมกันสวดทำพิธีได้นะครับคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปนี้นะครับเข้ามาในกลุ่ม Open Chat แล้วเดี๋ยวอาจารย์ก็จะมีขั้นตอนวิธีการต่างๆนะครับมาสะเดาะเคราะห์ตัดปีแบบออนไลน์พร้อมกันได้ครับเลขมงคลประจำเดือน หก ห้า เก้า สี่ หนึ่ง ฤกษ์มงคลนะครับอาจารย์เตรียมไว้ให้เรียบร้อยนะครับใครที่สนใจเรื่องฤกษ์ไม่ว่าจะเป็นฤกษ์ออกรถฤกษ์สมัครงานฤกษ์ทำบุญบ้านฤกษ์แต่งงานฤกษ์ลงเสาเอกเสาโทอาจารย์เตรียมไว้ให้หมดแล้วนะครับตลอดทั้งปีสองห้าหกแปดเลยอยู่ที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 อาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดม ดอท เน็ต เข้าไปดูกันได้นะครับแล้วก็ใครที่อยากจะพูดคุยกับอาจารย์นะครับอาจารย์มีไลฟ์สดทุกวันเลยทุ่มครึ่งเป็นต้นไปมาสนทนากันเรื่องเล่าโลกทิพย์ธรรมะปฏิบัติสอบอารมณ์ธรรมะปฏิบัติต่างๆแล้วประมาณสองทุ่มจะนำสวดเจริญพุทธมนต์สืบชะตาใหญ่ พอสวดเสร็จแล้วเนี่ยนะครับก็จะมีขอขมากรรมขออโหสิกรรมเจ้ากรรมนายเวรเสร็จแล้วก็อธิษฐานจิตประสิทธิกำลังครูบาอาจารย์ต่างๆและก็สนทนากันต่อนะยาวๆเลยใครอยากรู้เรื่องโลกทิพย์ใครอยากสอบอารมณ์ธรรมะปฏิบัติมาสนทนากันได้นะครับและใต้คลิปนี้นะครับจะมีกลุ่ม Open Chat นะครับสามารถกดเข้ากลุ่มมาได้นะมาพูดคุยกับอาจารย์มาสนทนากันได้ตลอดนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดปุ่มติดตามกดกระดิ่งเอาไว้ด้วยนะครับเวลาอาจารย์มีลงคลิปอะไรใหม่ๆจะได้รับชมได้ทันทีนะครับ